สนใจเข้าชมรม crossword เปล่า
crossword เหรอ ที่มันแต่งชุดตัวการ์ตูนอะนะ นี่มึงแต่งเป็นโนบิตะเหรอ
นั่นมันคอสเพลย์
Action สอนขาได้แล้ว
ทิวสอนกูบอกให้ cut
โอ้ย cut เลิกกองเก็บของเลย โอ้ย ไม่ได้เลยเลยชิบหาย คู่รัก นักแบดไอซาไวโย
เฮ้ย บ่เอาหรอก กูแค่คิดกูก็จะเป็นลมแล้ว
One two three
ฮัลโหลครับแม่ ครับ อยู่ชมรมครับ ครับ สวัสดีครับ
โอเค โอเค ต่อเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูปวดขี้อ่ะ ขอไปขี้แป๊บนึงนะ
สอนต่อปะ
เฮ้ย เอาเลยมา one เฮ้ยหรือพ่อปู
สาธุ
เฮ้ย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 
กูต้องไปเรียนพิเศษแล้วอ่ะ
งั้นซ้อมวันพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ได้ มื่นวันเกิดพ่อกู
วันมะรืนเนี้ยพวกเราก็มีนัดไปดูหนัง
เฮ้ยลืมได้ยังไงวะ
ไอ้นี่เราอยากรู้มานานแล้ว
ข้ามไปวันศุกร์ข้ามไปวันศุกร์
เฮ้ย
แล้วมึงไม่เชื่อกูอ่ะ มึงจะเสียใจ มันเหนียวหน้าไหม
ถ้ามึงคิดว่ามันไร้สาระไม่อยากซ้อมอ่ะ ก็กลับบ้านไป กูไม่บังคับ
เฮ้ย
พี่พูดเองนะ
ไปดิ ยิ้มหน่อยสิครับท่านประธาน เก่งมาก
ตายแล้วเลี้ยงควาย ให้ซ้อมเองก็จะไปเดบิวต์บอยแบนด์ จะช่วยให้เล่นดนตรีเก่งขึ้นมาไงวะพี่
มึงไม่ต้องพูด ชมรมเรา มีสุดยอดเกมข้อสอบอยู่ เฮีย อ้วกแดก
ใช่ไหมไอ้เต้า
เต้าหน้ามึงไอ้ควาย